ฮัลโหล เออ เจ้าโทรมาเฮ็ดหยังแม่ ฮะ งัวเจ็บท้องออกลูก เอ้า ก็สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ออกมันก็สิออกล่ะแหม มันฮน โอ้ย ฮนก็ให้มันฮนอยู่หั้นล่ะเนาะ เจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เจ็บท้องออกลูก สิให้ข้อยไปบนบานศาลกล่าวให้พู้นติ บุ๋ย มาเว้าเป็นตาหน่ายร้ายแท้ บ่ออกให้มันอยู่หั้นเปหยัง เออ ให้มันออกแม่แพร่ลูกอยู่ในท้องแม่มันเปหยัง ให้มันออกลูกออกหลานอยู่ในท้องหั้นเปหยัง หลั่งเละๆๆๆๆๆออกมาพู้นเปหยัง คันมันบ่อยากออกก็ดาย ให้มันป่งเขาอยู่ในท้องหั้นเปหยัง เจ้าก็สิมาโทรมาอิหยังดึกดึกดื่นดื่น ข้อยก็ส่ำมางึดร้ายแท้เอ้า โอ้ย แม่เนาะ เจ็บท้องออกลูกก็สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด ข้อยบ่แม่นสัตวแพทย์เดะนี่ ข้อยเป็นหมอลำ ข้อยบ่แม่นสัตวแพทย์เดะนี่ ข้อยสิรู้ติว่ามันสิออกหรือบ่ออกจั่งใด บุ๋ยอะ ซื้อให้แล้วก็ยากเนาะงัว อุ๊ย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  เจ็บก็ให้มันเจ็บอยู่หั้นล่ะ เออ ส่ำนี้ล่ะข้อยสินอน เออ ส่ำนี้ล่ะ บอกมันซั้นตั่ว คันมันบ่ออกก็ดาย ให้มันป่งเขาอยู่หั้นโลด ให้มันออกแม่แพร่ลูกอยู่ในท้องแม่มันโลด คันมันบ่อยากออกหลายก็ดาย สิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดน้อ เจ็บท้องออกลูก งัวเจ็บท้องออกลูกก็สิยากนำข้อยติเอ้า บัดนี้เอ้า ข้อยสิรู้ติเอ้า เจ้าคือบ่ถามมันซะว่ามึงสิออกหรือบ่ออก คันมึงบ่ออก มึงก็อยู่ตายหั้นหั้นเด้อซั้นน่ะ บุ๋ยอะ โอ้ย ข้อยส่ำมา งึดร้ายแท้